สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง น้องนุงที่รักและเคารพทุกท่านครับ มื้อนี้ได้น้องไก่มาครับ มื้อนี้นะ เราเฮ็ดเมนูผัดไก่หน่อไม้ดองครับ ใส่หน่อไม้เค็มครับ รอติดตามเด้อครับ เดี๋ยวเรามีวิธีเฮ็ดให้เบิ่งครับ เครื่องที่เตรียมไว้ก็มีตะไคร้ซอย กระเทียมครับ พริก หัวหอมครับ แล้วเฮาก็มาตำเฮาเดียวครับ ใส่เกลือนิดหน่อยครับ นิดนึง เครื่องที่เราหั่นไว้ครับ เทโฮม ตำให้มันละเอียดเด้อครับเด้อ แล้วเฮาจึงมาผัดใส่กระทะครับ ตำเครื่องที่เฮาเสิร์ฟนี่ ตำให้มันได้เละคักๆ ครับ นำเครื่องที่เฮาเตรียมไว้ลงมาผัดครับพี่น้อง บัดนี้ ผัดเครื่องที่เฮาเตรียมไว้ให้มันหอมก่อนครับ ผัดใส่น้ำมันพืชเฮานี่แหละครับ เครื่องที่เฮาเตรียมไว้กับที่เฮาตำโฮมเดียวก็มีหัวซิงเคอ กระเทียม มะขิดแห้งกับมะขิดดิบครับ หัวหอมนะครับ กระเทียมตำพอเดียว ใส่เกลือจักหน่อย ตำพอเดียวก็ผัดอันนี้ให้มันหอมก่อนครับนี่ ผัดนี้ให้หอม แล้วก็เฮาก็เอาเนื้อไก่ลงมาโล่นเซอครับ จากนั้นเฮาก็ปรุงรส ผัดเครื่องได้ที่ก็เสิร์ฟเนื้อไก่ครับ ไก่ที่เฮาสับไว้นั่นแหละครับ ผัดไปเรื่อยๆ จนกะว่าไก่เฮาสุกพุ้นละ เฮาจั่งปรุงครับ น้ำมันหอยครับ สัก 2 ช้อน ปรุงด้วยรสด้วยรสดีนิดหน่อยครับ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับ ปรุงรสด้วยซูโน่เฮา ผงชูรสเฮาครับ นิดนึงครับ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบครับ ก็ลงไปเลยครับ น้ำล้างครกที่เราเตรียมไว้ครับ น้ำนัว หม้อก็ฮ้อนฟดแล้วครับ ถ้าจักหน่อยครับ บัดนี้เฮาก็จะเอาผักกะเพรา เบอหอม ผักโบ้เส่อครับ ต้องขอโทษขอมาอ้ายน้องหลายๆ ครับ กระทะจะดำจักหน่อยครับ เฮ็ดกินดุครับ นี่ครับอ้ายน้อง หน่อไม้เค็ม แช่น้ำไว้ครับ บัดเฮาละเส่อ เฮาก็เอาน้ำออก เฮาจั่งเส่อครับ มีแช่น้ำไว้มันละเค็มโพดครับ เส่อหน่อไม้เค็มครับ สูตรนี้ผมเส่อใบกะเพราด้วยครับ ผมละมีเส่ออันเบอมะกรูดครับ ผัดไก่ใส่หน่อไม้ดองครับ อันนี้นะ ภาษากลางเขาเว้านะครับ อันภาษาผมก็ผัดไก่เส่ออันเบอกะเพราครับ เส่อน้ำตาลจักหน่อยนี่ครับ เพื่อตัดเลี่ยนตัดเค็มครับ แล้วแต่คนมักเด้อครับเด้อ ขั้นตอนสุดท้ายครับ เส่อเบอกะเพราครับ เบอผักโบ้ครับ น้ำแค้นเลยครับ วันนี้เส่อผักเส่อเข้าไปกะแจกน้ำ เฮาเส่อน้ำหลายๆ นะครับ เมนูนี้เฮ็ดกินกับข้าวเจ้าก็ได้ ข้าวเหนียวก็ได้เด้อครับเด้อ อันนี้นะ เมนูนี้แม่ผมเคยเฮ็ดให้กินแต่สมัยยังน้อยพู้น ก็เลยมาเฮ็ดลำกินอีกรอบหนึ่งครับ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งพร้อม มาเด้อครับอ้ายน้องเด้อ ผัดไก่เส่อหน่อไม้ส้มเฮาก็แล้วละครับ ชวนอ้ายชวนน้องกินข้าวแลงนำเดียวครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ครับ ที่อ้ายน้องติดตาม ขอบคุณครับ